สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ ห้องอัด อาจารย์วิทย์นะครับ อาจารย์วิทย์เด็กบ้านนอก อาจารย์โกศินทร์แล้วก็มาถ่ายอยู่แล้วนะครับ เราเห็นเวทีเครื่องเสียงพร้อม มาทีละ
ยังไปอะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้
ขอบคุณค่ะ
ผักมาตอน
ขอบคุณหลายๆเจริญเจริญเด้อโด่งดังปังปัง
สาธุครับ ผู้เขียนเพลงให้ <coughs> ผู้เขียนเพลงให้ที่มา มื้อนี้มาใส่เสียงมื้อนี้เขียนให้ประมาณเดือนสองเดือนแล้ว ประมาณเดือนสองเดือนนั่นล่ะ อืมมันยากหลายแนวมันก็เลยบ่ได้มา
งานน้ำรถแห่
ยากนำรถแห่ยากนำนำเอารถแห่ <laughs> ยากนำนำเอารถแห่มาออกงาน
ตั้งแต่รถสีขาวจนเป็นรถสีเขียว
<laughs> แต่สีเขียวก็ยังบ่ทันแล้วอยู่ยังเอาไปเฮ็ดทางในอีกอยู่
ครั้งแรกตั้งแต่เป็นเขมกมลชัยอันนี้เป็นโกสินทร์สุรสร
ครับ
เขาเห็นหน้ากันมื้อนี้
อ่า
ฝากแหน่เด้อให้แม่ได้ห้อยได้แขวนนำแหน่เด้อั
คร
เบิดหมู่เบิดพวกเบิดลูกเบิดเต้าล่ะ
บ <laughs> ก็บ่เบิดดอกยังอยู่คือเก่าหั้นล่ะนะครับ <coughs> อาจารย์โกสินทร์สุรสรผู้เขียนเพลงก็แล้วแต่หลายๆผลงานเพลงเพลงหยังแหน่แม่เพลง
พ่อบักเบนสนุกซิ่งมาแผลใหม่จินตราพูนลาภ
เออนั่น เออ
สอนสินไส้น้ำตาผัวเก่า
อืมน้ำตาผัวเก่านี่ก็ของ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 อาจารย์เขียน นะครับหลายๆหลายๆผลงานเพลงที่อาจารย์เขียนก็ มา ล่าสุดนี่ล่ะผู้มีพระคุณนะของเขมกมลชัยเป็นลำแพนเนาะ
แม่น
นะครับก็ฝากพี่น้องแหน่ก็แล้วกันนี่
เขมกมลชัยไต่ดาวตามฝันปั้นดิน เป็นดาว ก้าวสืบสานผ่านแดดฝนสู่ทนฝัน ฟ้า พ่อแม่พี่น้องยังยกย่องเชิดชูบูชากราบขอบพระคุณหนุนส่งเมตตาสาดส่องฟ้า เป็นดาวเคียงเดือน
น่านเอาซ้ำนี่ล่ะอาจารย์ <laughs> มันสิจบเพลงก่อนเอา
<laughs> อ่าคนทิ้งลูกพี่น้อง
นี่แหละนะครับผล
ยังลูกเสือ
นี่ล่ะพี่น้องนะอันนี้คือเกินเกินก่อนนะครับเกินเกินเปิดก่อนนะครับวันนี้เราก็มาใส่สถานที่ห้องอัดของอาจารย์วิทย์นะครับวิทย์เด็กบ้านนอกนะครับ
วิทย์เด็กบ้านนอก นี่แหละก็แล้วแต่กับว่าอาจห้องนี่ล่ะ
แม่นบ่ครับวิเชียรวิเชียรชัยเลิศเนาะแต่กี้เนาะ
ทุกคนมาห้องนี่ประสบความสำเร็จเบิดไม่พัชรีที่แม่เขียน
ครับ
มักเบาฟังลำ
โอ้มาว่าฟังลำ
มักเดพออหล่อเดพีก็มาอัดนี่ล่ะ
อันอันนี้ นี่ล่ะผู้เขียนที่น้ำตาลเอาไปร้อง
อืม
เดี๋ยวให้อาจารย์เราสอนให้ใหม่ช่วงลำมันยังลำบ่ทันถูกอยู่มันยังลำแข็งปุ๊ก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 ไปอยู่
โอ๊ย อย่าไปค้นหาเลือดน้ำปูสมัยนี้
<laughs>
อ่ะลูกอ่ะเอาละละ
ครับครับเอาเดี๋ยวเข้าห้องอัดกันพี่น้องนะครับเดี๋ยวเข้าห้องอัด
ครับ
ไปไปซ้อมให้มันหูทางดนตรี
กันเฮา ครับผม
สักก่อนแม่จังสิเขาไปอันนี้ ว่าต้องพะวงให้ให้ซ้อมตามความรู้สึกของเจ้าของก่อนอาจารย์จะเข้าไปคอมเมนต์ซ้อมให้หูห้องว่าโอ้มองนี่พ่อเลดเสียงมองนี่พ่อพ่อโดดเข่าพ่อนี่เอาตามความรู้สึกเจ้าบาดนี้ปล่อยปล่อยไก่ออกจากสมองเด้อบานแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเพลงนี้เจ้าดีไซน์ออกมาเองเอาให้ดีกว่าใกล้
มัน <laughs> แล้วเฮ็ดไก่มาดีดีจนข่อยเมื่อยพี่น้องข่อยนั่งฟัง
แม่ก็จนท้อคือกันโอ้ยแม่เฮ็ดไว้ดีโพดเมื่อยว่าแต่เอา
<laughs> แล้วลองไก่ไว้ดี
มีแต่คนปากกึกเท่านั้นสิล่ำบ่ได้
ครับ
ตาบอดก็ล่ำได้
ครับอืม
ระดับเขมกมลชัยไม่มีคำว่าไม่ได้
<laughs> สาธุครับ
รางวัลแม่ก็เอาพ่วงเดียวหมื่นเติมรถนั่นล่ะ
นะ
บ่เอาหยังหลายน้ำลูกน้ำเต่า
ครับ ครับเอานี่อาจารย์บิดก็กำลังเตรียมห้องอัดอยู่พี่น้องนะครับมานี่อาจารย์บิดครับพี่น้องสวัสดีอาจารย์บิดครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
นี่อาจารย์บิดเด็กบ้านนอกของเราเจ้าของผู้เฮ็ด
เปิดให้เราซ้อมทางดนตรีอาจารย์
นะเอาข้างในเอา
ขออนุญาตนะครับ
โอ้ยเด็กบ้านนอกอีหลีเด้อนี่
โอ๊ย
บ้านนอกบ้านนอกเฮาอยู่นี่
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตบันทึกเด้ออาจารย์เด้อ
เอาเลยครับตามสบายครับ
นะครับหลายๆหม่องหลายๆผลงานเพลงนะครับมาใส่ห้องอัดนำอาจารย์เพิ่นได้โดนเติบแล้วไปเฮา
สี่นาที ห้านาทีครับ
สบายเลยครับอืมไม่น่ามากนะ
ขออนุญาตนะครับ
เอ้าบ่แม่นของข่อยตัวนี้ <laughs> เอา
อ๋อ
iPad มาให้พ่อแหน่
อ๋ออันนี้
โอ้นี่ๆๆๆมามามันมันสิลงก่อนลำ
ทำไมมืดจัง
บ่แม่นหยังเดะ
ไปทางพู้น
นะครับเอ้า
เขาว่าในนี่ก็ได้ติด
แม่น ย่างไปพู้น
บ่แม่น
เอาอยู่ข้างนอก
บ่
ขากล้องเราอยู่
ดีกว่า
ถ่ายเป็นบรรยากาศล่าง
อยู่ดากรถบ่
ทางหลังแม่นเดี๋ยวเอาขากล้องมาให้พ่อก็ได้โอเคเดี๋ยว
ครับ
ได้โดนเติบแล้วไป
หกนาทีครับ
บ่นะครับก็เดี๋ยวใส่ละแนวใส่หูเพิ่นเดี๋ยวให้เพิ่นเตรียมเพิ่นกำลังเตรียมอันนั้นอันนี้ให้อยู่นะครับเพิ่นกำลังเตรียมอุปกรณ์ให้อยู่อาจารย์วิทย์นะครับล็อกอยู่เอากุญแจ
ล็อกรถบ่นี่ มันเปิดหม้องใด
นี่เด้ตรงกลาง
ดากมันน่ะบ่
ดากเปิดตรงฝาท้ายมันเป็นรูปฝาท้ายอยู่แม่น
นี่บ่
ก็ฝากพี่น้องติดตามครับนะครับฝากพี่น้องติดตามเนี่ยนะครับผลงานเพลงผู้มีพระคุณนะครับวันนี้มา ใส่เสียงนะครับบันทึกเสียง นะครับใส่กับดนตรีซึ่งอาจารย์วิทย์เพิ่นก็เฮ็ดดนตรีเฮ็ดหยังให้แล้วเรียบร้อย นะครับ ก็อาจารย์โกสินทร์เพิ่นก็ มาถ่าคอมเมนต์อยู่นะครับเพิ่นใส่ไก่ให้ดีคือจังเพิ่นร้องเมื่อกี้นี่ล่ะเพิ่นร้องมาดีแล้วเจ้าผมสิเฮ็ดดีส่ำเพิ่นบ่เว้าซื่อๆเจ้าของเป็นคนที่มีอ่าเขาเรียกว่าอะไร น้ำน้ำเสียงหรือว่าแก้วเสียงที่บ่ไพเราะแก้วเสียงที่บ่ม่วน นะครับแล้วก็ร้องเพลง ก็บ่หวานนะครับแต่ว่าชอบนะครับแต่ว่ามักนะครับในการร้องการรำนะครับก็เลย ได้เดินทางสายนี้นะครับแต่ว่ากว่าจะเข้ามาได้ก็อายุหลายกว่าหมู่แล้วล่ะ <laughs> เข้ามาในวงการอีหลีก็อายุสามสิบสี่ สามสิบห้า นะครับแต่กี้ก็คือเดินสายทั่วไปเป็นหมอลำทั่วไปที่ไม่ไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับแต่เขาเดินสายหมอลำซิ่งอีหลีแล้วก็ คือมาบ่ายอ้อยยอคู่อีหลีก็ช่วงอายุสามสิบสี่ สามสิบห้าแล้วก็มาอยู่ เอ่อนำหมอลำ ช่วงเอ่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่วง สามสิบเก้า สี่สิบแล้ว นะครับ
เครื่องใด
เอ้า พ้อกันคลิปต่อไปส่วนตัวหน้าที่พ่อละ เพิ่นเปิดแอร์ให้เราละไป <laughs> นะครับ ช่วงร้อนๆจักหน่อย นะครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับพี่น้องนะครับเดี๋ยว สิเอ่อเก็บภาพบรรยากาศไว้ให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆก็แล้วกันอีหล่าเอามาผิดอันนี้ล่ะต้องเอาขากล้องมา